อพาร์ตเมนต์หลอน ย่านบางมด เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่ง ย่านบางมด เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา บ้านของคุณแท็บจะอยู่แถวพระประแดง ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยที่กำลังศึกษาอยู่ในย่านบางมดมากนัก ใช้เวลาไปกลับประมาณครึ่งชั่วโมง คุณแท็บไปกลับแบบนี้ทุกวัน ก็เริ่มรู้สึกเหนื่อย คิดว่าจะมีความจำเป็นที่จะต้องอยู่หอ แล้วปีหน้าก็ต้องเริ่มทำวิจัย จึงได้หาหอพักอยู่แถวๆมหาลัย สิ่งที่คุณแท็บต้องการคือ ราคาถูกและใกล้มหาลัย ก็เลยไปปรึกษากับเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนแนะนำให้คุณแท็บเข้ามาดูหอที่เพื่อนกำลังเช่าอยู่ก่อน เพราะว่าค่าเช่าค่อนข้างถูกและใกล้มหาลัย ตรงตามที่คุณแท็บเรียกร้องทุกอย่าง จึงได้เข้าไปดูก่อนตัดสินใจ อพาร์ตเมนต์แห่งนี้มีทั้งหมด3ตึก ห้องของเพื่อนอยู่ตึกที่2 ห้องค่อนข้างกว้าง ดูโปร่ง ขวามือจะเป็นเตียง ถัดจากเตียงจะเป็นโต๊ะเขียนหนังสือ ตรงข้ามเตียงจะเป็นชั้นวางทีวี ถัดจากชั้นวางทีวีจะเป็นตู้เสื้อผ้า ถัดออกไปอีกจะเป็นห้องน้ำ คุณแท็บเห็นแล้วก็รู้สึกถูกใจมาก จึงได้สอบถามราคากับเพื่อน เพื่อนบอกว่าราคา 2,500 ค่ามัดจำ 7,000 คุณแท็บจึงเดินไปสอบถามคุณป้าที่เป็นคนดูแลอพาร์ตเมนต์ว่า ป้าครับ มีห้องว่างไหมครับ คุณป้าก็ตอบว่า ไม่มีหรอก มันเต็มหมดเลย แต่ด้วยความที่คุณแท็บอยากเช่าอยู่ที่นี่ จึงคะยั้นคะยอคุณป้าต่อว่า ป้าครับ ถ้ามีเนี่ย รบกวนหน่อยนะครับ แล้วคุณแท็บก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้คุณป้า พร้อมกับเอาเงินอีก100เหมือนเป็นค่าดำเนินการ เสร็จแล้วคุณแท็บก็กลับบ้าน เวลา 2 ทุ่มของวันนั้นเอง คุณป้าโทรมาบอกกับคุณแท็บว่า มีห้องว่างห้องหนึ่ง ห้อง 413 อยู่ตึกในสุด ชั้น 4 คุณแท็บดีใจมาก ถึงแม้จะรู้สึกตะหงิดตะหงิด แต่เพราะความอยากได้ห้องจึงตอบตกลงไปทันที วันรุ่งขึ้นคุณแท็บก็ขึ้นไปดูห้อง โดยมีคุณป้าเดินนำหน้า แต่พอเดินมาถึงชั้น 3 คุณป้าหันกลับมา ยื่นกุญแจให้คุณแท็บแล้วบอกว่า อ่ะ นี่ เดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะ ห้อง 13 อยู่ทางขวามือ เสร็จแล้วก็เดินลงมาหาป้าละกัน พูดจบ คุณป้าก็เดินลงบันไดไป โดยที่ไม่รอฟังคำถามหรือคำตอบใดๆจากคุณแท็บเลย ถึงคุณแท็บจะงงๆแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร จึงเดินขึ้นไปชั้น 4 มองหาห้อง 13 ทางขวามือ แล้วเสียบกุญแจเข้าไปในห้อง จังหวะที่เปิดประตู มีลมอุ่นๆ กลิ่นอับๆ พุ่งออกมาจากในห้อง เหมือนกับเป็นห้องที่ไม่ได้เปิดใช้งานมาเป็นเวลาหลายปี คุณแท็บก้าวเข้าไปในห้อง ถึงแม้จะรู้สึกขนลุกแบบแปลกๆ ทั้งๆที่ภายในห้องก็เหมือนกับห้องของเพื่อนทุกอย่าง คุณแท็บเงยหน้า มองพัดลมบนเพดานเก่าๆที่อยู่กลางห้อง มันก็เป็นแค่พัดลมธรรมดา แต่มันกลับทำให้คุณแท็บเย็นวูบไปทั้งตัว เหมือนมีคลื่นอะไรสักอย่าง วิ่งตั้งแต่หัวลงไปถึงเท้า ความกลัวเล็กๆเริ่มผุดขึ้นในใจของคุณแท็บ เป็นความกลัวที่หาสาเหตุไม่ได้ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนเองกำลังกลัวอะไรอยู่ ถึงแม้ว่าภายในห้องจะดูโล่งกว้าง แต่เวลามองไปรอบๆห้องทีไร กลับรู้สึกอึดอัด เหมือนกับว่าผนังและเพดานห้อง มันค่อยๆบีบตัวเข้ามาเรื่อยๆ เป็นความรู้สึกที่คุณแท็บไม่เคยประสบมาก่อน ปกติแล้วคุณแท็บเป็นคนที่ไม่มีเซนส์ แต่สัญชาตญาณกลับพยายามเตือนให้ออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ทำให้เริ่มสองจิตสองใจ คิดว่าจะสามารถทนอยู่ในห้องนี้ได้นานแค่ไหน แต่เพราะความที่อยากมีห้องใกล้มหาลัย ประกอบกับค่าเช่าที่แสนถูก จึงปลอบตัวเองในใจว่า ไม่เป็นไร มันคงไม่มีอะไรหรอก คุณแทบก้าวออกจากห้องแล้วปิดประตู แต่เหมือนจะเห็นอะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร จึงเปิดประตูกลับเข้าไปในห้อง แล้วแหงนหน้าขึ้นไปมอง ปรากฏว่ามียันท้าวเวสสุวรรณสีแดง แผ่นเท่าฝ่ามือ ติดอยู่เหนือวงกบประตู คุณแทบหัวตื้อไปชั่วขณะ การที่มียันติดอยู่หน้าห้องก็นับว่าหลอนพอแล้ว แต่นี่กลับติดอยู่ด้านในห้อง ตามความเข้าใจทั่วไป ถ้าติดไว้หน้าห้อง คือการป้องกันอะไรที่ไม่ดีต่างๆ ไม่ให้เข้ามาในห้อง แต่การที่ติดไว้เหนือวงกบประตูภายในห้อง มันหมายความว่ากันอะไรบางอย่างออกไปนอกห้องหรือเปล่า ความสงสัยปนความกลัวตีกันในหัวของคุณแท็บจนยุ่งไปหมด สุดท้ายก็ต้องกลับมาปลอบใจตัวเองเหมือนเดิม ว่ามันคงไม่มีอะไร จากนั้นจึงเดินลงไปทำสัญญากับคุณป้าข้างล่าง แต่ด้วยความสงสัย คุณแท็บจึงถามคุณป้าว่า ป้าครับ ทำไมในห้องมียันด้วยครับ ป้าหันมามองหน้าแล้วตอบว่า ไม่มีอะไรหรอก น่าจะเป็นของเด็กคนเก่าที่เขามาติดเอาไว้น่ะ แม้ว่าคุณแท็บพอจะมองออกว่าเป็นการตอบแบบปัดๆ แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ ถึงจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่มันดันมาติดอยู่ด้านในก็ตาม คุณแท็บถามคุณป้าว่า ป้าครับ ตกลงห้องนี้เท่าไหร่ ผมขอกลับไปคิดก่อนได้ไหม ผมยังไม่แน่ใจเพราะรู้สึกไม่ค่อยดีกับห้องนี้เท่าไหร่ คุณป้าพูดแบบตะกุกตะกักว่า เออ งั้นเอางี้ ป้าลดให้เหลือเดือนละ 2,000 ค่ามัดจำป้าเอา 4,000 พอ มันเป็นโปรที่ค่อนข้างล่อตาล่อใจมากสำหรับคนที่ต้องการของถูก ป้าพูดเสริมขึ้นอีกว่า ถ้าไม่รีบ มีคนอื่นมาจองป้าไม่รู้นะ คุณแท็บที่ต้องการของถูกรีบตอบตกลงทันที พร้อมทำสัญญาเช่าเสร็จสรรพ ก่อนที่กำลังทำสัญญาวิธีการมันดูง่าย แทบจะไม่มีอะไรเลย เพราะความถูกมันบังตา คุณแท็บจึงไม่คิดอะไรมาก หลังจากนั้นก็กลับไปเก็บของที่บ้านและย้ายเข้าหอคืนวันนั้นเลย โดยมีเพื่อน2คนมาช่วยยกของ ตอนนั้นเวลาประมาณ1 ทุ่ม ในขณะที่กำลังถือของเข้ามา ก็เจอกับรปภ.คนหนึ่ง เข้ามาทักทายว่า หวัดดีครับ ย้ายมาอยู่ใหม่เหรอครับ แล้วก็เดินเข้ามาช่วยคุณแท็บถือของ คุณแท็บตอบว่า ใช่ครับ ทุกคนเดินหิ้วของไปที่ตึกหลัง เดินขึ้นบันไดไปจนถึงชั้น3 อยู่ๆรปภ.ก็ถามขึ้นว่า น้อง ย้ายเข้าไปห้องไหน คุณแทบตอบว่า ห้อง413ครับ รปภ.วางของลงบนพื้นทันที แล้วก็พูดว่า เดี๋ยวพี่ช่วยแค่นี้นะ แล้วก็เดินจ้ำลงไปข้างล่างทันที คุณแทบมองตามหลังแล้วบ่นพึมพำ รีบไปไหนของเขาวะ แต่ตอนนั้นไม่อยากคิดอะไรมาก จึงรีบช่วยกันขนของเข้าไปในห้อง เสร็จแล้วเพื่อนก็ขอตัวกลับ คุณแทบกวาดห้องจัดของเสร็จก็เข้านอนทันทีเพราะความเหนื่อย คืนนั้นเองคุณแทบฝันว่า เห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียง มีผู้หญิงผมสั้น ตัวสูงผิวขาว นั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติกข้างเตียง ในระหว่างที่คุณแทบกำลังมองดูผู้หญิงคนนั้น สักพักผู้หญิงคนนั้นก็เดินลุกขึ้นมาที่ปลายเตียง ส่งยิ้มให้คุณแท็บที่กำลังนอนอยู่บนเตียง แล้วพูดว่า ขออยู่ด้วยได้ไหม คุณแทบเห็นตัวเองตอบว่า อยู่ได้ไง นี่ห้องผม จากที่ผู้หญิงทำหน้าตายิ้มแย้ม แต่กลายเป็นว่าทำหน้าตาบึ้งตึงเหมือนโกรธจัด พูดแบบกระชากเสียงว่า กูมาขออยู่กับมึงได้ไหม คุณแทบมีความรู้สึกว่า กลัวผู้หญิงคนนี้มากจนสะดุ้งตื่นขึ้นมา พบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในห้องมืดๆหายใจถี่เหงื่อผุดออกเต็มตัว ความกลัวยังคงตามออกมาจากความฝันภาพของผู้หญิงคนนั้นเด่นชัดขึ้นในหัว จนคุณแท็บตัวสั่นเหมือนคนจับไข้ คุณแท็บรีบลุกขึ้นไปเปิดไฟทันทีตอนนั้นเวลาประมาณ 1:30 พยายามคิดทบทวนความฝันเมื่อครู่ว่ามันคืออะไร หรือเป็นแค่อาการของคนที่กลัวจนเก็บเอาไปฝัน คุณแทบนั่งสวดมนต์ทุกบทที่พอจะนึกออกแล้วล้มตัวลงนอน ตื่นเช้าขึ้นมาคุณแทบคิดว่าเรื่องเมื่อคืนมันเป็นแค่ความฝันพยายามอย่าไปคิดอะไรมาก จนตกกลางคืนก่อนนอนคุณแทบไหว้พระสวดมนต์ปิดไฟนอนปรากฏว่าฝันเหมือนเดิมอีกแล้วแต่ครั้งนี้ตัวเองคือคนที่นอนอยู่บนเตียงพอมองไปที่ข้างๆเตียงผู้หญิงผมสั้นก็ยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติกตามเดิม แต่นั่งก้มหน้า และเหมือนจะรู้ว่าคุณแท็บกำลังมองอยู่ ผู้หญิงผมสั้นจึงค่อยๆลุกเดินขึ้นไปที่ปลายเตียงแล้วเงยหน้าขึ้นมองคุณแท็บ ภาพที่เห็นทำให้คุณแท็บหยุดหายใจไปชั่วขณะ ลักษณะใบหน้าขาวซีดออกสีม่วงเป็นจ้ำๆริมฝีปากดำตาแดงก่ำ แล้วกระโจนขึ้นมานั่งคร่อมตัวคุณแท็บ จ้องมองด้วยความอาฆาตคุณแท็บตกใจกลัวจนแทบคลั่ง ความรู้สึกจุกที่หน้าอกหวาดกลัวกับสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า พยายามนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่กลับไม่เป็นผลผู้หญิงคนนั้นยังคงนั่งคร่อมอยู่บนหน้าอก ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนเป็นโรคอะไรสักอย่าง จ้องคุณแท็บเหมือนคนที่กำลังโกรธจัดทำเสียงหึมๆอยู่ตลอดเวลา คุณแท็บมีความรู้สึกเหมือนกับอยากตายให้รู้แล้วรู้รอดไป จังหวะนั้นภาพของคุณแม่ก็แวบเข้ามาในหัว คุณแท็บตะโกนเรียกคุณแม่จนสุดเสียง ความกดดันทุกๆอย่างหลุดออกทันทีจนสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากความฝัน คุณแท็บนั่งหายใจหอบเหมือนคนที่ขาดอากาศหายใจจนเกือบจะหมดลม เนื้อตัวเย็นเฉียบแต่เหงื่อกับผุดออกมาท่วมตัว อาจจะเป็นเพราะความกลัวที่มันมีอยู่มากจนเกินไปคุณแท็บรีบวิ่งไปเปิดไฟให้สว่างเพื่อขับไล่ความมืดภายในห้อง ตอนนั้นเป็นเวลา 1:30 คุณแท็บกดโทรศัพท์หาเพื่อนที่อยู่ตึก2ทันที แล้วบอกให้เพื่อนขึ้นมานอนด้วย เพราะจิตตกเกินกว่าจะอยู่คนเดียวได้ หลังจากที่เพื่อนขึ้นมาหาบนห้อง คุณแท็บก็เล่าเหตุการณ์ให้เพื่อนฟัง เพื่อนแนะนำว่าให้ลองไปไหว้เจ้าที่ดูก่อน จนถึงคืนต่อมา ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายที่คุณแท็บได้อาศัยอยู่ที่ห้องนี้ คืนนั้นคุณแท็บโทรไปชวนเพื่อนให้ขึ้นมานอนด้วยตั้งแต่หัวค่ำ แต่เพื่อนติดธุระออกไปเที่ยวข้างนอก คุณแท็บจึงต้องจำใจอยู่ห้องคนเดียว พยายามไม่คิดอะไรมาก เปิดบทสวดต่างๆใน YouTube ฟังให้ใจสงบ แล้วก็ปิดไฟนอน ในขณะที่คุณแท็บกำลังเคลิ้มหลับ ผู้หญิงคนนั้นก็โผล่ขึ้นมานั่งบนเก้าอี้ตัวเดิม ต่างจากเดิมตรงที่ครั้งนี้คุณแท็บยังไม่ได้หลับ คุณแท็บรีบนึกถึงคุณแม่ก่อนทันที แต่ครั้งนี้กลับไม่สามารถช่วยอะไรได้ พยายามจะอ้าปากตะโกนเรียกให้คนข้างห้องเข้ามาช่วย แต่กลับทำไม่ได้ รวมไปถึงการขยับเขยื้อนตัวด้วย ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆลุกขึ้นยืน ในขณะที่กำลังก้มหน้าอยู่ แล้วเดินลากเก้าอี้พลาสติกไปตรงกลางห้อง จากนั้นก็ขึ้นไปเหยียบบนเก้าอี้ แล้วใช้เชือกมัดที่พัดลมบนเพดาน เสร็จแล้วก็เอาอีกด้าน มาคล้องคอตัวเอง ภาพทุกอย่างที่ปรากฏเป็นไปอย่างเชื่องช้า เสี้ยววินาทีต่อมาก็ถีบเก้าอี้ที่ยืนอยู่จนล้ม ทำให้ตัวเองลอยเคว้งอยู่ในอากาศ ผู้หญิงคนนั้นดิ้นทุรนทุราย ยกมือขึ้นจับเชือก พยายามดึงตัวเองขึ้นไป เหมือนกำลังหาอากาศหายใจ ช่วงลำตัวกระตุกเกร็ง ถีบขาไปมา ลิ้นค่อยๆโผล่ออกมาจุกปาก แล้วมือทั้งสองข้างตกลงมาข้างลำตัว แล้วแน่นิ่งไป ร่างของผู้หญิงคนนั้นโยกไปมาเล็กน้อย อยู่ตรงกลางห้อง เป็นภาพที่น่าหวาดผวาจนเกินจะรับไหว แต่อยู่ๆ ร่างที่ห้อยต่องแต่งอยู่ก็ลืมตาจ้องมาทางคุณแท็บ สะแยะยิ้มด้วยความสะใจที่เห็นคุณแท็บทำหน้าตกใจกลัวสุดขีด คุณแท็บมีความรู้สึก เหมือนคนหมดหนทาง ได้แต่พูดในใจว่า ผมกลัวแล้ว ผมไม่อยู่ที่นี่แล้ว ผมขอโทษ แล้วก็คิดถึงร.5 สักพัก ภาพของผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆจางหายไป จนคุณแท็บสามารถขยับตัวได้ คุณแท็บรีบลุกขึ้นไปเปิดไฟ แล้ววิ่งออกไปยืนตัวสั่นอยู่หน้าห้อง โดยที่ยังไม่ได้ปิดประตู ทำให้มองเห็นนาฬิกาภายในห้อง บอกเวลา ตีหนึ่งครึ่ง สิ่งที่ช่วยย้ำเตือนคุณแท็บว่ามันไม่ใช่ความฝันก็คือ เก้าอี้ที่ล้มอยู่กลางห้อง และที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ พระพุทธรูปที่คุณแท็บนำมาตั้งไว้ตรงข้ามกับเตียงนอนตั้งแต่วันแรกที่ย้ายเข้ามา ตอนนี้กลับหันหน้าเข้าฝาผนัง เหมือนมีคนไปจับพระพุทธรูปหมุนกลับด้าน คุณแท็บเอื้อมมือเข้าไปปิดไฟแล้วเดินลงมาหารปภ.ข้างล่างยืมโทรศัพท์มากดโทรหาเพื่อนให้เพื่อนรีบมาหาตอนนี้เลยรปภ.ก็ถามคุณแท็บว่าเป็นอะไร เพราะอาการของคุณแท็บดูแล้วไม่ปกติเอามากๆคุณแท็บตอบแค่สั้นๆว่า ผมไม่ไหวแล้ว หลังจากที่เพื่อนกลับมาถึงคุณแท็บก็ขึ้นไปที่ห้องของเพื่อนเสร็จแล้วก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เจอมาให้เพื่อนฟัง และด้วยความเพลีย เหมือนกับว่าไม่ได้นอนติดต่อกันมาหลายวันพอหัวถึงหมอนคุณแท็บก็หลับทันที เช้าวันต่อมาสิ่งแรกที่คุณแท็บทำก็คือ เข้าไปคุยกับคุณป้า ถามว่า ป้าป้า บอกผมมาเลยนะห้องนั้นมีอะไร คุณป้าตอบกลับมาว่า ไม่มีอะไรหรอก คุณแท็บจึงพูดเสียงดังขึ้นเพราะเริ่มมีอารมณ์โกรธ ป้าไม่ต้องมาโกหกผม ผมนอนไม่ได้มา3 วันแล้ว ป้ารู้ไหมผมเจออะไร แล้วคุณแท็บก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณป้าฟัง พอคุณป้าได้ยินเช่นนั้นก็ทำหน้าเจือนๆแต่ก็ยังพูดว่า ไม่มีอะไรหรอกคิดไปเองดิเล่นยาหรือเปล่า คุณแท็บรู้สึกโมโหมากๆจึงพูดว่า ป้าถ้าป้าไม่บอกผมนะ ผมจะเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่นถ้าเรื่องถึงหูเจ้าของหอดูสิเขาจะไล่ป้าออกหรือเปล่า คุณป้าเริ่มทำหน้าเครียดคุณแท็บจึงพูดต่อว่า งั้นเอางี้ป้า เงินมัดจำนะผมไม่เอาคืนก็ได้ ป้าเล่าให้ผมฟังหน่อย ยังไงผมก็ไม่อยู่อยู่แล้วก่อนจะออกก็อยากจะรู้ว่ามันมีอะไรกันแน่ คุณป้าเลยยอมเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนห้องนี้เคยมีนักศึกษาที่เป็นแฟนกันมาเช่าอยู่ด้วยกัน อยู่กันตั้งแต่ปี 1จนถึงปี 4มีอยู่วันหนึ่งผู้ชายออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อนข้างนอกผู้หญิงก็แอบเช็ค Facebook ไปเจอว่าผู้ชายแอบไปมีคนอื่นด้วยความที่เป็นคนคิดมากและตอนนั้นก็อยู่คนเดียว จึงตัดสินใจผูกคอตายกับพัดลมบนเพดาน แฟนกลับมาเห็นศพในช่วงเวลา 1:30 จึงได้โทรแจ้งตำรวจ คุณแท็บก็ถามถึงเรื่องยันที่ติดไว้ในห้อง คุณป้าบอกว่า ตอนที่เพิ่งเกิดเรื่องขึ้นมาใหม่ๆชั้น 4ไม่มีใครอยู่ได้เลยเพราะคนที่เช่าอยู่ มักจะได้ยินเสียงเคาะมาจากในห้องบ้าง เดินเคาะไปตามประตูห้องอื่นๆบ้าง พอเปิดออกมาดูก็ไม่พบใคร คนที่อาศัยอยู่ข้างๆห้อง 413 จะได้ยินเสียงเก้าอี้ล้มกระแทกพื้นในช่วงเวลาดึกๆของทุกๆคืน พร้อมกับเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นเบาๆ ดังออกมาจากในห้อง เจ้าของหอจึงหายันมาแปะไว้ เหมือนกับเป็นการสะกดไว้ให้อยู่แต่ในห้อง หลังจากนั้นคุณแท็บก็ได้ไปคุยกับรปภ.ได้ความว่าเจ้าของหอได้ปิดตายห้องนั้นมานานแล้ว คุณแท็บก็เลยคิดว่าคุณป้าน่าจะแอบเปิดให้คุณแท็บเข้าไปพักเองโดยพละการ โดยแอบเก็บเงินค่ามัดจำกับค่าเช่าห้องเข้ากระเป๋าตัวเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ